หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
ละลายเลยอะ
ไปขอเองดิ
นอเย็น
นี่ไปเล่นวอลเลย์กันปะ
หน้าตอบอ่ะ
ไม่ได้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 
เออแล้วใครจะไปเอาลูกวอลเลย์อ่ะ
เอ้ยแต่กูกับข้าวไปก็ได้
โอเคเดี๋ยวกูนั่งอยู่
กูนั่งรออยู่เนี่ย
ขอไอจีหน่อยได้เปล่า
เออได้ก็ได้
รีบๆดิ
ไม่ตาย
อยากเป็นสะใภ้จังเลยค่ะ
น้องเก็บลูกบาสพี่หน่อย
มาไปเพื่อน
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำกันนะเว้ยไปห้องน้ำกัน
โดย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 
เดี๋ยวกูมาเว้ย
ล็อกอ่ะ เฮ้ยปล่อย
ช่วยด้วย เฮ้ยพวกมึงน้ำพี่ไปนานนะเว้ย
มันเป็นอะไรบ้างวะ
ไปดิไปหาน้ำพริกหน่อยน้ำพริกอยู่ในห้องน้ำกับใครไม่รู้ ไปไปกันไปไป
ยังไหน